สบายดีตอนเช้า มื้อนี้แดดแจ่มพี่น้อง มื้อนี้เราจะพาพี่น้อง ไปยามมองพี่น้อง ไปยามมองเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะเมื่อวานนี้เราบ่ได้รีวิวตอนใส่พี่น้องเนาะ มีแต่ตอนเช้า ก่อนเราจะพา พี่น้องไป ชมคลิปเนาะ ยามมองเฮา พี่น้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กดไลค์กดแชร์แล้วบ่ ถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปชมกันเลย นี่รีวิวพี่น้อง แถวโกกหล่อนสองโกกนั่นแหละมองสิไปเนาะ ตอนนี้เขาสิลงหนองพี่น้อง อ๋อ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปแล้ว สบายดีพี่น้อง ได้แล้ว ไปแล้วพี่น้อง นี่ เห็นบ่ หมานบ่ ทั้งกะปูอีกพี่น้อง มองมุนเบิดเลย โอ้ย ในนี่ก็มีพี่น้อง ในนี่ก็ เย้ มองน้อยมองใหญ่ เย้ อ้าย พี่น้อง ซ้ำสีลาบมื้อนี้นั่นพี่น้อง โอ้ ซ้ำสีลาบเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องห่วงมื้อนี้ โอ้ เฮาก็ได้ ยามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ก่อนอื่นหมดก่อนจบ ลงเนาะ เฮาก็ขอ ขอบใจเนาะ คลิปนี้อาจจะบ่สมบูรณ์แบบพี่น้องเพราะว่ามือกล้องเฮา ผู้ช่วยเฮาบ่ บ่มามื้อนี้เนาะ อาจจะบ่สมบูรณ์แบบก็เป็นจะได้ขอโทษขออภัยเนาะ ก็คลิปครั้งต่อไปก็จะเฮ็ดดีกว่านี้พี่น้อง บ่อยากแจ้งเนาะ หมอกแดดลีล้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอ อ่าขอบใจ ทาง เอฟ ซี แล้วก็ ทั้ง ผู้ติดตามแล้วก็ผู้กำลังติดตามเนาะ ก่อนถ้าจะจบเกมตรงนี้เนาะก็ ขอให้ ท่านผู้ชมนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปครั้งต่อไปนะ อ่าขอขอบใจเด้อ